ดาวจันทร์สถิตภพตนุ หนึ่ง อ่อนหวาน นิ่มนวล มีมนุษยสัมพันธ์ดี ปรับตัวเข้ากับคนอื่น หรือสภาพแวดล้อมต่างๆได้ง่าย สอง เพ้อฝัน จินตนาการกว้างไกล เอาอกเอาใจเก่ง ไม่แข็งขืน ทำตัวสบายสบาย สาม ชอบเป็นผู้ตาม มากกว่าผู้นำ และมักจะเป็นผู้ตามที่ดี ดาวจันทร์สถิตภพกดุมภะ หนึ่ง เจ้าชะตาไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองนัก สอง เงินที่ได้มานั้นมาจากอาชีพที่สุจริต สาม เจ้าชะตามักใช้จ่ายเงินทองเก่ม หมายเหตุถ้ามีบาปเคราะห์เบียน หนึ่ง ฐานะการเงินอาจจะหาเงินไม่พอใช้ฝืดเคือง สอง จะเกิดวิบัติเพราะเพศตรงข้ามเป็นมูลเหตุ ดาวจันทร์สถิตภพสหัชชะ หนึ่ง เจ้าชะตาเป็นคนที่มีอารมณ์เพ้อฝันเกินกินจริง รักชีวิตอิสระชอบเปลี่ยนแปลงในสิ่งแปลกใหม่อยู่เสมอ สอง หน้าที่การงาน และเรื่องความรักมักไม่คงที่ สาม การเดินทาง การติดต่อสื่อสาร เป็นงานที่เจ้าชะตาจะต้องเกี่ยวข้องมากที่สุด สี่ การมีชีวิตที่ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้หญิง ดาวจันทร์สถิตภพพันธุ หนึ่ง ชีวิตของเจ้าชะตามักเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่ว่าเรื่องของความรัก และหน้าที่การงาน สอง ที่อยู่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สาม ไม่เหมาะกับงานประเภทซ้ำซากจำเจ แต่เหมาะสำหรับงานที่มีการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆจึงจะเหมาะกับนิสัย ดาวจันทร์สถิตภพปุตตะ หนึ่ง เจ้าชะตาเป็นคนที่ชอบทำงาน เพื่อสาธารณประโยชน์ ชอบช่วยเหลือสังคมชอบเสี่ยงโชคและลงทุนทำธุรกิจทุกอย่าง สอง เป็นคนร่าเริง รักสนุก ชอบคลุกคลีกับเพศตรงข้าม และเด็กๆ สาม ชอบลงทุนทุกอย่างที่เป็นการเสี่ยงโชค แม้แต่ด้านการพนัน จนกระทั่งถึงการทำธุรกิจใหญ่ๆ ดาวจันทร์สถิตภพอริ หนึ่ง เป็นคนอ่อนแอ ไม่ค่อยแข็งแรง มักเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ สอง จะพบกับเรื่องที่ยุ่งยากใจซึ่งสาเหตุอาจมาจากลูกน้อง หรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาไม่เหมาะสมที่จะทำงานเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ลูกจ้างและคนงานที่มีจำนวนมากๆ สาม อาจถูกกลั่นแกล้งจากคนไม่ดีที่ทำงานในที่เดียวกันได้ ดาวจันทร์สถิตภพปัตตนิ หนึ่ง เป็นคนที่เจ้าเสก เจ้าคานมะ เจ้าชู้หลายคู่ครอง สอง เป็นคนมีจิตใจอ่อนไหวง่าย ไม่แน่นอน โลเลชอบเปลี่ยนแปลงอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา สาม เป็นคนมีฐานะดีแต่จะถูกตำหนิเรื่องที่ชอบทำผิดศีลธรรม หมายเหตุถ้ามีบาปเคราะห์เบียน หนึ่ง มีจิตใจแปรปรวน ไม่มีความแน่นอนในตัว สอง จะทำให้แตกแยกกับคู่ครอง สาม ถูกให้ผู้อื่นชักจูงได้ง่าย ดาวจันทร์สถิตภพมรณะ หนึ่ง จะได้รับมรดกหรือได้รับลาภผลจากคู่ครอง สอง ได้รับส่วนแบ่งจากการร่วมหุ้นส่วนในการร่วมลงทุนหรือการทำมาหากินวมกับผู้อื่น หมายเหตุถ้ามีบาปเคราะห์เบียนทายไปในทางร้ายหรือมีปัญหาและอุปสรรค ดาวจันทร์สถิตภพสุภะ หนึ่ง จะประสบความสำเร็จในด้านการติดต่อธุรกิจกับต่างประเทศ สอง มีการศึกษาดีมีตำแหน่งหน้าที่การงานและการเงินมั่นคงดี หมายเหตุถ้ามีบาปเคราะห์เบียน หนึ่ง จะไม่มีโชคลาภ สอง เป็นคนเพ้อฝันในเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่มีแก่นสาร ดาวจันทร์สถิตภพกัมมะ หนึ่ง เป็นคนขยันทำงาน มักเป็นงานที่มีการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายบ่อยๆ หรือมีการเดินทางไกลบ่อยๆ เช่นการค้าขายขึ้นเหนือล่องใต้ สอง งานที่ทำนั้นมีการติดต่อกับผู้คนมากๆ หรือค้าขายสินค้าประเภทสาธารณูปโภค สาม ชอบทำงานด้านบริการ สี่ งานที่เคลื่อนไหวเร็ว ไม่จำเจจับจด ห้า งานที่เสร็จอย่างรวดเร็ว งานที่ไม่มีแบบแผน งานค้าส่ง หมายเหตุถ้ามีบาปเคราะห์เบียน หนึ่ง จะทำให้การเปลี่ยนแปลงต่างๆ เป็นไปด้วยความตกต่ำและผิดหวัง หรือได้รับความเสียหายอย่างไม่คาดคิด ดาวจันทร์สถิตภพลาภะ หนึ่ง เป็นคนที่เกิดมีโชคลาภอยู่เสมอ คือเป็นคนโชคดีและโชคช่วยเสมอ สอง เป็นคนมั่นใจในตัวเอง สาม ประสบความสำเร็จในการศึกษาอย่างดียิ่ง สี่ จะมีบุตรหลายคน ห้า ชอบให้ความช่วยเหลือผู้อื่น หก เป็นคนขยันหารายได้ เอาทุกทางโดยไม่เลือกแบบหรืออาชีพ หนทางไหนได้เงินเอาทั้งนั้น หมายเหตุถ้ามีบาปเคราะห์เบียน จะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย ดาวจันทร์สถิตภพวินาศ หนึ่ง เหมาะกับการใช้ชีวิตอย่างสันโดษ อยู่ห่างไกลจากชุมนุมชน สอง มักจะถูกกดขี่จากพรรคพวกเสมอ สาม บางครั้งอาจตกอยู่ในด้านมืดได้ฉะนั้นควรตั้งอยู่ในศีลธรรม ทำบุญกุศลเพื่อเสริมดวงชะตาให้แข็งแรง หมายเหตุถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสุภเคราะห์ หนึ่ง เจ้าชะตาจะมีการศึกษาดี สอง มีจิตใจเมตตากรุณา สาม จะมีมิตรสหายที่ดี หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ